สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีครับพบพ้อกันคือเก่าครับทางช่องชีวิตคนไกลบ้าน on the way ครับ มื้อนี้วันที่ 29 กันยาครับ ตอนนี้อยู่อำเภอบ้านแพงครับได้งานไป บึงกาฬ77ครับ จังหวัดใหม่ครับ จังหวัดบึงกาฬครับ มันเป็นงาน เพิ่นสิไปเฮ็ดสะพานมิตรภาพที่5ครับ เพิ่นเริ่มก่อสร้างเนาะสะพานมิตรภาพที่5ผมสิพาชมบรรยากาศการเดินทางยามกลางคืนครับ ตอนนี้4 ทุ่ม 4 ทุ่ม 47เส้นนี้มันเป็นจังใดครับช่วงกลางคืนครับ แต่ว่าเปลี่ยวครับเปลี่ยว อันช่วงนี้ยังบ่เท่าใดเด้อสิไปช่วงหน้านี่ครับช่วง ออกจากแยกดงบังไปหา อำเภอบึงข่าบุงค่า แล้วก็ออกจากบุงค่าไป หาบึงกาฬ แล้วมันก็สิมีป้ายอะนะเนาะป้ายเตือนว่าระวังช้างว่าซั่นสร้าง <laughs> โอ้บ่เว้าดอกไทย จากบึงกาฬไปบายก็สิขึ้นไปบนเด้อครับบัดนี้ ต่อไป ไปเรียนเวียงจันทน์แล้วครับย้ายขึ้นไปเวียงจันทน์แล้ว แน่นอนครับ ไปครับชมบรรยากาศการเดินทางยามกลางคืนครับ นี่เด้อครับจังสิที่ล่ะ รถขึ้นม้อจังสิเนี่ยแล่น20จังสิเนี่ย โอ้ย เป็นตาย้านครับ มีรถสวนมาอยู่คันหนึ่ง อย่าเปิดไฟสูงใส่กันเด้อ ไปบ่เป็นเด้อ โอ้ย โอ้บ่แม่นครับนี่ลงนี่ไปยังสิแม่นชัยพรครับ เอื้อ วาโทวาโท บ่แม่นอีกยังไกลอยู่ตัวนี้ ฮอดแล้วครับจังหวัดบึงกาฬครับ ถึงจังหวัดบึงกาฬเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าหน้างานสิไปอีกประมาณจัก10 กว่าโลนี่ครับ เพิ่นว่าจังหวัดบึงกาฬเป็นจังหวัดที่ มีไฟแดงเดียวเพิ่นว่า เส้นนี้มีไฟแดงเดียว คือไฟแดงหน้าเลยครับ นอกนั้นบ่มี <laughs> เลี้ยวซ้ายไปพังโคนสกลนคร จังหวัดที่น่าอยู่ด้วยครับ จังหวัดบึงกาฬจังหวัดที่77ของประเทศไทยครับ จังหวัดเกิดใหม่ น้องใหม่ครับน้องใหม่ จังหวัดเจริญครับเจริญ เมืองถนอกถนนนะครับ บึงกาฬมีจังหวัด ที่เกิดใหม่มีบึงกาฬหนองบัวลำภูอำนาจเจริญเนาะ ใส่นอป่านนี่มองคอยกินเขาเนาะหิวเขาแล้ว พาไปผลแล้วครับฮอดหน้างานหมดแล้วครับหาหนองกินเขาไว้ก่อนครับเสบียงไว้ก่อน นอนบ่หลับเถี่ย บ่แม่นไฟแดงซะแหมไฟเหลืองซะแหมนั่นนะ ไฟเหลือง หน้างานที่เขาถือว่าวุ่นนี่ครับผมก็บ่เคยมาจักเทื่อ ถามหมู่เพิ่นมาแล้วล่ะว่าไปบ่ยากดอกเพิ่นว่า แม่นแล้วบ่ยากเพิ่นเคยมาเนาะจังเฮาบ่เคยมานี่ที่หม้องมันยาก ถ้าเคยมาแล้วไผก็เว้าได้ดอก โอ้ไฟแดงครับไฟแดงกระพริบครับ หลัก มาตรฐานตัวไฟแดงกระพริบนี่จังซี่เพิ่นว่าให้จอดก่อนเด้อ ไฟเหลืองกระพริบ ชะลอผ่านโอ้เหลืองแดงเบิดครับแดงเบิดทุกอันเลย โอ้ ทั้งสี่ด้าน แดงเบิด เซเว่นหนามีอยู่มีเซเว่นปตท.อยู่ ไปครับหาแนวกินแล้วก็ไปหาหน้างานพุ่นแล้วครับผมบัดนี้ เพื่อนคนเดินทาง หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา <laughs> บ่นอน ก็ต้องกินแล้วครับ เปิดบ่เนาะบัดนี้ เปิดบ่เปิดบ่ โอ้เปิดครับถ้าเปิดไฟแกงๆนี่เปิดอยู่ครับ ครับหาแนวกินครับบัดนี้ แหมแม่นบ่เนาะบัดนี้ครับ มีแต่ปลาอย่างเนาะ เห็นแสงไฟพอริบหรี่ แม่นบ่ แม่นอยู่ครับฮอดอยู่ครับบาดนี้ อู้เพิ่นเฮ็ดอีหยังป่านี่
ถนนครับ
บ่ถนนอีหยังมันขึ้นมาอยู่ในป่ายาง
ถนนข้ามประเทศลาวแล้วนี่
นี่บ่
สะพานแรงที่หาแล้วนี่ครับข้ามประเทศลาวอยู่จังหวัดบึงกาฬนี่แรงนี่นะนี่เพราะว่ามันข้ามมานี่มันมานี่มันก็จะไปจอยเขาเส้นใหญ่กับลงนครลงอุบลลงพุ่น
โอ
ครับถนนเส้นนี้นะนี่
้ บ่
นี่ตรงข้ามมันอยู่จุดนี่
ใส่สะพานอยู่หม้องใดครับ
พูดวนอยู่นี่อยู่นี่เขาที่ไปน้ำเส้นใหญ่มันติดต่ำพอดีเลยมันติด พาปลายางเขาไปนี่มันสิโค้งออกไปกับไปใช้ถนนเส้นหลักอะบึงกาฬหนองคายน่ะเส้นริมโขงเลย
แล้วก็ไปสะพาน
สะพานเขากำลังเป็นตอหม้อยังอยู่บ่แล้วง่ายดอก
บ่สะพานนี่อันจากนี้ไปไกลบ่
แต่ว่าไกลนี่ลงไปเพราะว่ามันเที่ยวคนขี่นี่มาแล้วก็เที่ยวมาสักสอง
บ่คิดว่าจักโลครับจากนี้ไปฮอดสะพาน
จากนี้ไปก่อนประมาณ3 โล
3 โล
ครับ
โอ้แต่ว่าเส้นนี้เนี่ยมันเป็นเส้นเขาเฮ็ดสะพาน
ครับเส้นนี้สะพานละถนนหลักเขาละถนนระหว่างประเทศอ่ะนี่ถนนเส้นถนนระหว่างประเทศได้นี่
เพิ่นสิบ่เอาเส้นนั้นแล้ว
เพราะเส้นน่ะมันคือมันเป็นเส้นหลักของอยู่ในประเทศเส้นเลียบริมโขงกันนะคือข้ามมาเนี่ยมันก็ต้องมาจอยเข้าเส้นนี้ซะก่อนแล้วมันต้องจะไปออกใส่ถนนหลักมันบ่ล่ะเส้นสิลงกันนะครับ
โอ้ มันสิวน
มันสิวนมันสิเป็นโค้งวนอ้อมจังหวัด้บึงกาฬ
โอ เฮาสิบ่สามารถเข้าถนนชยางกูลได้
ครับ
นอกจากเขาสิมานี่แล้วเขาจังสิวนเข้าได้
วนเข้าได้นะ
อ๋อเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วเอ้ามันคือเข้ามาในป่ายางว่าจากทางมีสะพานนี่ยังอ่ะ
บ่ได้เข้าคือ มันลงข้ามแม่น้ำปั๊บมันก็สิตัดถนนเส้นเลียบริมโขงเข้าจังหวัดบึงกาฬบ่ล่ะ
ครับครับผม
ก็โค้งมานี่ออกเนี่ยมัน
ตีหนึ่งพอดีเดี๋ยวมื้ออื่นผมสิพาชมบรรยากาศ ว่ามันเป็นจังไดเพิ่นเฮ็ดสะพานมิตรภาพที่5บึงกาฬ กับบริคำไซครับบริคำไซบึงกาฬเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ขอตัวนอนก่อนมื้อเช้าเดี๋ยวพาเมืองจักหน่อยว่ามันเป็นแบบจังไดครับ อันนี้บ่ฮู้ดอกจักหลงทีบหลงแดนแล้วจักไปจังไดมาจังได <laughs> ครับผม นอนก่อนครับบัดนี้ สวัสดียามเช้าครับบัดนี้ผมพาชมบรรยากาศ โครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพแห่งที่5บึงกาฬบริคำไซครับ เดี๋ยวผมมาส่งปูนนะครับ รถผมอยู่นี่เนาะ เพิ่นน่ะแฟนอยู่เพิ่นเนาะ อันนี้มันสิเข้าบึงกาฬครับถามทางเพิ่นแล้ว อันนี้สิไปหาสะพานครับ ลักษณะมันมานี่เนาะมันสิไปวนเข่าครับสิไปวนเข่าพุ่น ระยะทางนี่14 โล14 โลก็สิไปหาถนนเส้นนั่นเนาะ ถนนไอ้ชยางกูลครับ เข้าบึงกาฬ 14นี่ทั้งรวมฝั่งลาวพร้อมครับอยู่ลาวนี่2 กิโล อยู่ลาว2 กิโล อยู่นี่12 โล 12 โล กลัวๆครับ เดี๋ยวมันสิโค้งมันสิบ่ได้มาน่ะเด้ผมก็จึงว่าเอ้ามันผมมามันคือเขาปลาอย่างปลาหยังมามันบ่แม่น <laughs> เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดอ้อมมันหนีเนาะอ้อมมันหนีแล้วมันก็สิมีพื้นที่ ของพวกศุลกากรพวกอีหยังนี่ครับ โอ้อย่างงามครับพุ่นนะครับเนี่ยไปเห็นทิวเขานี่สิเป็น ไอ้เมืองสปป.ลาวครับ พุ่นน่ะโอ้ โอ้มาสร้างแล้วสิได้มาขามบ่เนาะมาขามเลยเด้อ <laughs> เอาปูนมาเทให้เพิ่นแล้ว <laughs> ไปได้หลายครับแต่ว่าสะพานบ่เห็นหรอกครับมันต้องไปไกลอีกครับ ก็สิได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมไปเมืองทีมงานเพิ่น โอ้ขึ้นเมืองในรถเพิ่นนี่บ่ ขอเมืองในรถเพิ่นนี่บ่ ครับ โอ้โครงการใหญ่ครับโครงการอลังการอลังการอีกคือเก่า <laughs> มันก็สิได้ประมาณนี้เนาะครับเนาะเพราะว่าบางทีอันคือจังได้สิใส่งานเพิ่นจังสิเฮาถ่ายบ่ได้เนาะครับเนาะ ก็สิได้ประมาณนี้แหละครับ ติดตามมาครับติดตามเรื่อยๆสิได้มาลงเรื่อยๆอยู่ดอกว่าอีกประมาณ2 ปี2 ปีกว่าพุ่นแล้วครับจักสิเสร็จสิ้น จักสิแล้วครับ แต่ว่าถามเพิ่นแล้วว่าตม.เพิ่นตอกแล้ว ตม.สะพานน่ะก็ตอกแล้ว ก็สิบ่ปานใด2 ปีครับพอดีแล้วโควิดเบิด ไปง่ายมาง่ายไปเที่ยวบัดนี้บ่แน่ละอาจสิได้ มีผู้สนับสนุนอาจสิได้ขี่รถมาเที่ยวซื่อๆก็ได้ครับ <laughs> ไปเมืองบริคำไชยังบ่ทันได้ไปจักเทื่ออยู่ แต่แล่นรถมานี่นะครับเมืองบริคำไชนี่ยังบ่ได้ไปครับ แขวงบริคำไชหรือปากซัน กุหลาบปากซันเนาะทางนี้เนาะครับ เสร็จแล้วเนาะครับเนาะคลิปนี้ครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับการร่วมเดินทางจากต้นจนจบนะครับเด้อจนฮอดบึงกาฬต่อจากบึงกาฬก็สิไปพุ่นแล้วครับ มาจากสะพานสามสะพานสามนี่สิมาสะพานห้า สะพานห้าเราก็สิไปสะพานหนึ่ง หนองคายต่อครับ ครับผมขอบคุณหลายๆครับพ้อกันคลิปหน้านะครับเด้อไปติดตาม อยู่แถวเวียงจันทน์ต่อเลยเด้อครับบ้านนี้ ครับ สวัสดีครับ